สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับ OPPO A เก้า แปด ห้า จี นะครับ สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางแบรนด์ Oppo นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่มีวางจำหน่ายตามร้านขายมือถือทั่วไปนะ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาแกะกล่องดูตัวเครื่องดูอุปกรณ์กันนะครับ ดูซิว่าภายในกล่องเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งสเปคที่เขาแจ้งไว้ข้างกล่องนะครับ ก็คือตัวเครื่องเนี่ยรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์นะครับ หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะ ในส่วนของกล้องเนี่ยกล้องหลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ เอ ไอ Camera แล้วก็จะมี micro lens นะครับ ซึ่งสามารถซูมได้สูงสุดถึง สี่สิบ เท่าเลยทีเดียวนะครับ มาดูกันหน่อยนะครับว่าภายในกล่องเล็กเนี่ยจะมีอะไรมาให้เราบ้าง ภายในกล่องเล็กนะครับ เราก็จะเจอกับเข็มจิ้มซิมนะครับ แล้วก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะ แล้วก็จะเป็น ที พี ยู แบบใสนะครับ มีมาให้ใช้งาน หนึ่ง ชิ้น ภายในกล่องใหญ่นะครับ เราก็จะเจอกับตัว OPPO A เก้า แปด ห้า จี นะครับ เดี๋ยวตัวเครื่องเนี่ยวางไว้ก่อนแล้วกัน เรามาดูกันที่อุปกรณ์ด้านในกันนะครับ อุปกรณ์ด้านในเนี่ยชิ้นแรกจะเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับ ซึ่งอะแดปเตอร์ของเขาเนี่ยสามารถที่จะจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์เลยนะครับ ตัวนี้แถมมาให้พร้อมใช้งานเลยนะ ส่วนชิ้นที่สองนะครับก็จะเป็นสาย ยู เอส บี นั่นเองนะครับ สาย ยู เอส บี เนี่ยจะเป็นพอร์ต Type C นะ จะเป็นแบบ A to C นะครับ และนี่ก็คือรูปร่างหน้าตานะครับของ OPPO A เก้า แปด ห้า จี นะครับ ผมว่าการดีไซน์เนี่ยคล้ายๆกันเลยกับ Oppo Reno แปด ที นะ ใช่ไหมคล้ายๆกันเลยนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ย โอ้โห มีความคล้ายคลึงกันมาก ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยตัวนี้นะครับจะมีฐานยกขึ้นมานะครับ เป็นวงรีนะอ่าตัวนี้มีฐานยกขึ้นมาด้วย แล้วก็ผิวของวัสดุตัวนี้จะเป็นงานด้านนะครับ ที่แบบว่าเอามือจับ เอามือสัมผัสเนี่ยจะเป็นงานลื่นๆมือหน่อยนะครับ ซึ่งสีที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นสี Cool Black นะครับ ก็คือสีดำนั่นแหละนะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันแบบใกล้ๆกันบ้างนะครับ ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ย โอ้โห สวยงามเลยนะ นี่นะครับ มีฐานวงรียกขึ้นมาจากฝาหลัง กล้องเนี่ยมีมาให้ใช้งานทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ก็จะมีกล้องหลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มี depth สอง ล้านพิกเซล และ micro lens นั่นเองนะ ขอบของตัวเครื่องเนี่ยจะดีไซน์เป็นแบบขอบตัดนะครับ เวลาจับก็รู้สึกว่ากระชับถนัดมือดีเลยทีเดียวทุกคน ไม่ใช่ขอบโค้งนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เข้าสู่หน้าจอหลักเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยเราจะเห็นในเรื่องของการดีไซน์หน้าจอที่เป็นกล้องเจาะรูตรงกลางแบบนี้นะ แล้วก็ขอบของหน้าจอนะครับ ถ้าเป็นขอบด้านข้างเนี่ยผมว่าไม่หนานะ ดีไซน์ได้บางเลยทีเดียวนะครับ ขอบด้านบนก็อาจจะหนากว่าด้านข้างนิดหน่อย ส่วนขอบด้านล่างก็จะเป็นส่วนที่แบบว่าหนาที่สุดแหละนะ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันหน่อยก็แล้วกันนะครับ ทุกคนนะ เริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดเลยเนี่ยก็จะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า มีไมค์สนทนา มีช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยลำโพงนะ ฝั่งขวาของตัวเครื่องนะครับ มีปุ่มเดียวเลยก็คือปุ่ม power นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วย ด้านบนของตัวเครื่องนะครับ รุ่นนี้มีไมค์ดักเสียงรบกวนมาช่วยในเรื่องของการถ่ายวีดีโอด้วยนะ อ่า รอบนี้ถือว่าให้มาค่อนข้างดีมากนะครับ ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องก็จะมีช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ และปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะ สำหรับถาดใส่ซิมนะครับ สำหรับรุ่นนี้จะเป็นการใส่แบบ Hybrid Slot นะครับ นั่นก็คือแบบแรกเนี่ยจะเป็น หนึ่ง ซิม หนึ่ง เมม แบบที่สองเนี่ยจะเป็น สอง ซิมนาโนนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะ ถ้าเราไม่ได้เพิ่มเมมก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าในส่วนของ ROM เนี่ยเขาให้ความจุมาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกกันเลยทีเดียว เรามาดูกันที่เรื่องของหน้าจอกันหน่อยแล้วกันนะครับ สำหรับ Oppo A เก้า แปด ห้า จี เนี่ย ชนิดของหน้าจอใช้เป็นจอ แอล ซี ดี นะครับ ยังไม่ใช่จอ AMOLED นะ มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ดสอง นิ้วนะครับ ความละเอียดของหน้าจอจะเป็น Full เอช ดี Plus นะครับ สีสันความคมชัดจะประมาณนี้ทุกคน เวลาดูเอียงแบบนี้ก็อาจจะเกิดเงา บนหน้าจอบ้างนะครับ เห็นไหม อาจจะมีเงาบ้างสักเล็กน้อยนะ ความหนาแน่นของพิกเซลจอนะครับ สำหรับรุ่นนี้จะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด พี พี ไอ นะครับ ค่าความสว่างของหน้าจอเนี่ยสูงสุดสำหรับรุ่นนี้จะอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ นิตนะ นอกจากนี้แล้วนะครับ ก็ยังได้รับค่ามาตรฐาน ดี ซี ไอ พี สาม ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ค่ามาตรฐาน เอ็น ที เอส ซี นะครับ Color Gamut เนี่ยถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ในส่วนของอัตรา refresh rate หน้าจอนะครับ รุ่นนี้สูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เป็นยังไงกันบ้าง ลื่นติดมือหรือเปล่า ดูได้เลยนะครับ ก็ถือว่าลื่นอยู่นะ มาดูกันที่เรื่องของ ซี พี ยู กันบ้างนะครับสำหรับ Oppo A เก้าแปด ห้า จี นะครับชิปเซตเนี่ยเลือกใช้เป็นของ Snapdragon หกเก้าห้า นะครับเป็นชิปเซตที่รองรับสัญญาณ ห้าจี นั่นเองนะครับในส่วนของการ์ดจอเนี่ยมาพร้อมกับ Adreno หกหนึ่งเก้า นะ ในส่วนของ แรม นะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับ แรม แปด กิกนะครับแล้วก็สามารถที่จะขยาย แรม เพิ่มเติมได้นะซึ่งสามารถขยาย แรม ได้สูงสุดจะอยู่ที่แปด กิกนะครับเท่ากับว่าสามารถใช้งานในส่วนของ แรม เนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่ สิบหก กิกกันเลยทีเดียวนะครับในส่วนของ ROM เนี่ยให้มาจุใจเลยนะครับให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับแล้วก็ในส่วนของ ROM เนี่ยจะเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง อีกต่างหากนะครับ ในเรื่องของกล้องนะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับกล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับในส่วนของกล้องหลังเนี่ยความละเอียดสูงสุดจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลและมี depth สอง ล้านพิกเซล micro lens สอง ล้านพิกเซลนะครับในส่วนของเวอร์ชัน Android เนี่ยรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับ Android สิบสาม นะครับแล้วก็มีการครอบทับด้วย ColorOS เวอร์ชันสิบสาม นะครับ เรามาดูกันที่ฟังก์ชันการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันหน่อยนะครับดูซิว่าเขามีฟังก์ชันอะไรมาให้เราใช้งานบ้างนะอย่างแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโหมดกลางคืนนะครับ โหมดกลางคืนนี่คือสามารถใช้งานกล้องหน้าได้และกล้องหลังได้นะครับในส่วนของงานวิดีโออ่ะมาดูกันหน่อยนะครับความสามารถที่อัดได้สูงสุดจะเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี และ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับแสดงว่าสูงสุดนี่คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ วิดีโอกล้องหน้าเนี่ยสูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับในส่วนของวิดีโอ Beauty ล่ะถ้าเป็นวิดีโอ Beauty นะครับจะเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะ สามสิบ frame rate นะครับ เปลี่ยนเป็น หนึ่งพัน ได้ไหมไม่ได้นะครับแสดงว่าวิดีโอ Beauty เนี่ยรองรับได้แค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ frame rate ต่อมาจะเป็นโหมดรูปถ่ายนะครับโหมดรูปถ่ายก็จะมีระยะ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ เนาะแล้วก็จะมีค่า retouch นะครับที่เราสามารถปรับแต่งได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับแล้วก็จะมีพวกฟิลเตอร์ต่างๆมาให้ใช้งานเหมือนเดิมนะครับ มีหลายแบบมากนะฮะฟิลเตอร์ของทางแบรนด์ Oppo เนาะอันนี้จะเป็นค่า retouch นะครับ ต่อมาจะเป็นโหมดรูปคนนะครับหรือว่าการถ่ายแบบ Portrait นั่นเองนะครับตัวนี้สามารถที่จะปรับค่า F ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้โหมด Beauty นะปรับได้สูงสุดหนึ่งร้อยระดับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมีตัวฟิลเตอร์นะครับถ้าเป็นโหมดรูปถ่ายเนี่ยตัวนี้สามารถที่จะเปิด เอ ไอ ได้ด้วยนะครับให้เขาเข้ามาช่วยแยกแยะวิเคราะห์ซีนต่างๆอะไรแบบนี้ได้นะครับ สำหรับกล้องหน้านะครับ เรามาดูกันหน่อยการถ่ายแบบปกติหรือว่าโหมด Beauty เนี่ยรุ่นนี้ก็สามารถที่จะปรับพวกค่าความเนียนของผิวได้นะครับ ปรับแก้ม ปรับดวงตา จมูก ปรับคาง ศีรษะนะครับ เสริมแต่งสามมิติ โอ้โหต้องบอกว่าเยอะเลยนะ แล้วก็จะมีพวกฟิลเตอร์ต่างๆเนี่ยมาให้ใช้งานเหมือนเดิมนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เอช ดี อาร์ นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ auto นะครับ แล้วก็จะเป็นการสั่งปิดนะ ไม่สามารถที่จะบังคับเปิดได้นะครับ ในส่วนของโหมดรูปคนนะครับ หรือว่าการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยก็ปรับได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกค่าความเนียนของผิวรูปแบบของใบหน้าอะไรแบบนี้ แล้วก็มีฟิลเตอร์ต่างๆ เหมือนกันเลยกับการถ่ายแบบโหมด Beauty นะครับ แล้วก็โหมดรูปคนนะครับ เราสามารถที่จะปรับค่า F ได้ด้วยนะครับ ปรับได้ตามใจชอบเลยนะ หมวดหมู่เพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีโหมด Pro เอช ดี พิเศษ Pano Slow Motion โหมด Time Lapse นะครับ วิดีโอมุมมองคู่ แล้วก็จะเป็นกล้องจุลทรรศน์นะครับ สติกเกอร์ ระบบสแกนข้อความนะครับ ประมาณนี้นะ มาดูกันที่ตัวอย่างภาพถ่ายกันหน่อยนะครับ test มาให้ดูพอเป็นน้ำจิ้มนะ กับกล้องหน้านะครับ นี่ Beauty เนี่ยเซตมาจากโรงงานเขาตั้งมาที่ระดับที่สามนะครับ ความเนียนสำหรับผมแล้วอาจจะไม่ได้เนียนมากนะ เพราะว่าผมเป็นคนที่มีริ้วรอยค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่ารายละเอียดของพวกเส้นหนวด พวกคิ้วอะไรแบบนี้ผมว่าเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะ ถ่ายได้คมมากนะครับ นี่คือการถ่ายแบบปกตินะ ส่วนรูปนี้นะครับจะเป็นการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับอ่ามาดูกันหน่อยการตัดขอบ ถือว่าตัดได้ค่อนข้างเนียนมากนะ ขนาดห้องรีวิวเนี่ยแสงค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ว่าเรื่องของความฟุ้งความกินเข้ามาในตัวแบบอะไรแบบเนี้ยไม่ค่อยมีนะ ตัวนี้ถือว่าถ่ายได้อย่างดีเลย ออกมาด้านนอกกันบ้างนะครับ เราก็จะเห็นแบบว่าสีสันความสว่างเนี่ยที่แบบว่าชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนาะ นี่คือการถ่ายด้วยโหมด Beauty นะครับ Beauty สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ รายละเอียดของฉากด้านหลังก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ เห็นไหมบริเวณเส้นผมก็นี่ชัดมากทุกคน ผมงงผมงอกเห็นหมดเลยนะครับ Beauty สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผมแล้วก็อาจจะพอเห็นริ้วรอยอยู่บ้างนะครับ ส่วนรูปนี้เป็นการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนะ เรามาดูกันหน่อยว่าแสงแดดด้านนอกเนี่ย ถ้าเป็นที่แสงเยอะๆแล้วการตัดขอบเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัดได้ดีเลยนะ ทุกคนเห็นไหม ส่วนที่เบลอเนี่ยแทบจะไม่มีกินเข้ามาในตัวแบบเลย บริเวณเส้นผมอะไรแบบนี้นะฮะ เห็นไหมไม่มีส่วนที่ฟุ้งเลยนะ ผมว่าเขาตัดขอบได้ค่อนข้างดีมากนะครับ ส่วนรูปนี้นะครับเป็นการถ่ายในห้องรีวิวนะครับ อ่ะ กล้องหลังนะเนี่ยนะ ถ่ายย้อนแสงถือว่ารายละเอียดความคมชัดเห็นได้อย่างชัดเจนนะ เห็นไหม ถ่ายย้อนแสงแล้วเนี่ย ผมว่าค่อนข้างดีเลย ส่วนรูปนี้เป็นการถ่ายกลางแจ้งนะครับ อ่า ถ่ายดอกไม้นะ ถ้าเป็นระยะใกล้ก็ถือว่าถ่ายได้คมชัดมากนะครับ สีสันเหมือนจริง สีไม่เพี้ยนด้วย ในส่วนของงานลำโพงเนี่ยรุ่นนี้ถือว่าดีมากนะครับ เพราะว่าได้ลำโพงมา สอง ตัว ระบบเสียงเป็นแบบสเตอริโอด้วยนะ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันครับ
หากเปรียบกับชีวิตของคน เมื่อยามสุขล้นจนใจ มันยังไม่อยู่ ก็คงเปรียบได้กับฤดู คงเป็นฤดูที่แสนสดใส
โอเคครับทุกคนและนี่ก็คือพรีวิวแกะกล่องนะครับ Oppo A เก้า แปด ห้า จี นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่มีวางจำหน่ายตามร้านขายมือถือทั่วไปนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวฉบับเต็มให้ได้รับชมกันแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอประมาณนี้แล้วกันนะ จบการพรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ